สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่อง ให้คุณเมนี่ แก้ตัวนะครับ แมตช์ที่แล้วแมตช์ก่อนหน้านี้นะครับมหาเก้าเป็นฝ่ายชนะ สองหนึ่ง นะครับคราวนี้ขอแก้ตัวนะครับ ให้เมนี่แก้มานะครับอ่ะมหาเก้าเดินก่อนครับ เล่นกันสามกระดาน นะครับ สามกระดานนะครับ อืม อืม นะครับกระดานนี้ก็ มหาเก้าได้เปรียบ นะครับ ได้เปรียบแล้วล่ะครับมาถึงเวลานี้ได้เปรียบแล้ว นะครับ เมนี่ก็ไม่มีที่ไปแล้วนะครับ อืม ครับมหาเก้าเป็นฝ่ายชนะนะครับในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ มาสู่กระดานที่สองครับ กระดานที่สองนี้คุณ จะว่าไงนะครับอ้าวแรกทางนี้นะครับ เมดี้ ออนไลน์นะครับ ในฐานะออนไลน์ อืม ครับ อ้าว อืม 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 ครับ เมนี่ออนไลน์นะครับ เมนี่ออนไลน์จะไปไหนนะครับ อืม ไปดูเลยครับ ครับ ครับ เข้าเลยครับ กระดานนี้มหาเก้าก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ มีโอกาสชนะสูงมากๆเลยนะครับ กินดีไหมครับอืม กินตัวนั้นเลยครับ ตัวนี้ครับ กินตัวนี้ครับ กินตัวนี้ครับ อืม กินอีกครับ อืม ตัวนี้เลยครับ กินตัวนี้เลยครับ อืมคุณเมนี่ก็ให้มหาเก้ากิน มหาเก้าขึ้นนำสองศูนย์ครับ มากระดานที่สามครับ กระดานที่สาม มหาเก้านำอยู่แล้วสองศูนย์ก็คงไม่มีปัญหาสำหรับแมตช์นี้นะครับเล่นสามกระดาน นะครับ นี่นี่ก็ คราวนี้ไม่ค่อย พิถีพิถันเท่าไหร่นักนะครับ อืม อืม นี่แรกครับ อืม แรกตามอัธยาศัยครับ นะครับ อืม อืม ปล่อยครับ ปล่อยปล่อยเลยครับ อืม ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ อืม กินเลยเหรอ นี่ครับ กินสองครับ เอางั้นเลยเหรอ อืม อืมหืม โอ้โหตอนนี้ โดนเล่นงานแล้ว อืม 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 โบ ไม่เป็นไรครับ ก็คุณเมลี่ก็ตามมาเป็นสองหนึ่งนะครับ สองหนึ่งนะครับมหาเก้าเป็นฝ่ายชนะสองหนึ่งครับ กระดานนี้ จบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ